โครงการนะครับของรถไฟสายสีส้มตะวันตกนะครับศูนย์วัฒนธรรมถึงบางขุนนนท์นะครับก็ตอนนี้เราคาดว่านะครับก็จะเริ่มมีการก่อสร้างขึ้นในปีหน้านะครับก็คือปีหกแปดซึ่งมูลค่าของโครงการเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทนะครับซึ่งเม็ดเงินตรงนี้นะครับถ้าเราเปรียบเทียบนะครับกับ GDP นะครับของเราของไทยเรานะครับในปีที่ผ่านมานะครับก็จะอยู่ที่สัดส่วนประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับก็จะมีการลงทุนตลอดนะครับระยะการลงระยะการพัฒนาโครงการนะครับอยู่ที่ ห้าหก ปีนะครับของของรถไฟฟ้าสายสีส้มนี้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับธุรกิจที่ได้รับประโยชน์นะครับจากในเรื่องของการพัฒนาโครงการรถไฟฟ้าก็อย่างเช่นการก่อสร้างนะครับวัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับ อย่างเช่นปูนซีเมนต์เหล็กนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับ ในส่วนของที่เป็นระบบต่างๆนะครับระบบของรถไฟฟ้านะครับระบบที่ใช้ในสถานีรถไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าน้ำประปาต่างๆนะครับอันนี้ก็ได้ประโยชน์แน่นอนนะครับแล้วก็เมื่อสร้างเสร็จเนี่ยแน่นอนนะครับก็ทำให้เกิดความสะดวกสบายนะครับในการเดินทางและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะครับรวมถึงสร้างรายได้นะครับกับผู้ได้รับสัมปทาน เดินรถไฟฟ้าด้วยนะครับซึ่งนอกจากนี้นะครับเราก็จะมี การดึงดูดนะครับการสร้างรถไฟฟ้าก็จะเกิดการดึงดูดนะครับการลงทุนจากภาคเอกชนในธุรกิจต่างๆตามมา ยกตัวอย่างเช่นภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับทั้งที่อยู่อาศัยนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวหรือว่าคอนโดนะครับที่ในในเส้นทางรถไฟฟ้าสายนี้ยังมีศักยภาพนะครับที่ยังจะสามารถพัฒนาได้นะครับห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับร้านค้าปลีกต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น ภาค ธุรกิจนะครับที่ได้รับประโยชน์ตามมานะครับจากการพัฒนารถไฟเส้นทางนี้ครับผม
ครับในมุมตรงตรงพื้นที่ตรงนั้นเองก็ค่อนข้างที่จะเป็นชานเมืองอยู่เหมือนกันศักยภาพในการเติบโตเนี่ยมันยังมีอยู่เยอะไหมครับ
ก็มีพอสมควรนะครับเราได้ทำการวิเคราะห์นะครับในบทวิเคราะห์ ในรายละเอียดซึ่งเราคิดว่า ในพื้นที่ต่างๆซึ่งอาจจะแบ่งเป็นสี่โซนนะครับก็ยังมีศักยภาพนะครับโดยที่จะค่อนข้างมีการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นแชมเปี้ยนต่างๆกันในแต่ละโซนนะครับ อย่างเช่นการแน่นอนนะครับเรื่องพัฒนาเรื่อง ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับเรื่องการพัฒนา ลักษณะที่เป็นโรงแรมนะครับก็ยังมีศักยภาพที่จะพัฒนาได้นะครับเพราะว่าเนื่องด้วยเส้นทางสายนี้ก็อยู่ใกล้กับนะครับ แหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญนะครับของกรุงเทพเราหรือของประเทศไทยของเราหลายๆแห่งอย่างเช่น สนามหลวงพระบรมมหาราชวังต่างๆนะครับ อันนี้นะครับก็ คิดว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่ที่ยังสามารถพัฒนาได้นะครับ